แม่รีบแหละทายาทรังษีสิงห์พิพัฒน์ สายฟ้าพายุแอบิเกลต้อนรับวันตรุษจีนไอต้าวโตเร็วมาก ต้องบอกเลยค่ะว่าซุปตาสาวสวยชมพู่อารยาเลี้ยงลูกๆทั้ง 3 คนน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องเกลเนี่ยออกมาได้อย่างดีเยี่ยมไม่มีขาดตกบกพร่องเลยล่ะค่ะ และแม้ว่าสามีน็อตวิศรุตจะเป็นนักธุรกิจรวยระดับหมื่นล้าน แต่บ้านเนี้ยเขาเลี้ยงลูกกันแบบเรียบง่ายติดดินแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันเนี่ยน้องสายฟ้าน้องพายุนั้นก็โตเป็นหนุ่มวัย 5 ขวบแล้ว ขณะที่น้องเกลนั้นก็กำลังย่างเข้าวัย 9 เดือน แถมเด็กๆนั้นก็ยังกลายเป็นซุปตาฟันน้ำนมขวัญใจพี่ๆแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ และล่าสุดชมพู่อารยานั้นก็ได้อวดภาพความน่ารัก 3 พี่น้องรังษีสิงห์พิพัฒน์มาในตรีมเทศกาลปีใหม่จีน พร้อมทั้งแคปชั่นระบุว่านำไปก่อนเลยจ้า จากภาพล่าสุดเนี่ยดูน้องเกลดูโตขึ้นเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ